ผมเอิร์ธครับ
ผมมิกครับผมมิกรับบทเป็นเทียนในซีรีส์นิทานพันดาวครับ
เอิร์ธนะครับรับบทเป็นหัวหน้าภูผาในเรื่องนิทานพันดาวครับ
พวกเราทั้งสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวด้วยนะครับผมก็ได้ข่าวว่าตอนนี้จะ
อืม
on air ที่ญี่ปุ่นแล้วดีใจมากๆเลย
ใช่ครับ เรามาพูดถึงซีนไฮไลท์ที่เราอยากพูดถึงดีกว่า มิกชอบซีนไหน
ซีนที่ผมเล่นว่าวอยู่แล้วก็มีเด็กๆวิ่งด้วยอะไรเงี้ยมีหัวหน้าภูมีช่างยอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีลองเพลง
อืม ครับ ผมชอบซีนนี้เหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วย location ที่มันสวยมากๆ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวละครคือมีการแบบ relate กัน ซึ่งครูเทียนก็มีหน้าที่สอนเด็กบนดอย ส่วนผมก็มีหน้าที่ที่ดูแลทุกคนที่อยู่บนดอยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อืมอืม
fulfill มาก บวกกับบรรยากาศแล้วก็บวก location แล้วก็บวกนักแสดงทุกคน เรารู้สึกว่าเออเราเป็นตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เต็มที่มากๆครับ
อืม มันเป็นซีนที่ impact ผมรู้สึกกับซีนนั้นมากๆเลยเพราะมันเหมือนแบบทุกคนอยู่ในเรื่องนั้น
ใช่
จริงๆ
พวกผมสองคนนะครับ ครูสีเทียนกับหัวหน้าภูผานะครับ ก็ขอฝากแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะ